เรื่องราวของน้องอายบ้างดีกว่าน้องอายที่ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเหรอ
นี่แหละค่ะ นี่เขาบอกว่าเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่นะคะน้องอายกมลเนตรกับหนุ่มเด่นคุณงามเนตรค่ะ
ค่ะ
คู่นี้ไม่รู้จะไปจิ้นกันอะไรยังไง แต่ว่าล่าสุดนี้ไอ้นี่โอ้โห เคลียร์คิวนี่ไปยกเค้กด้วยตัวเองนะจ๊ะ
คือตั้งใจไปเลย
โอ้ยกเค้กไปเซอร์ไพรส์ happy birthday กับเด่นคุณงามเนตรเพราะว่า ล่าสุดนี้เด่นคุณเขาอายุครบ 22 ปี มีโอกาสได้ไปทำบุญที่บ้านเด็กพิการนะคะ
ค่ะที่งานนี้เลยนะคะ
ก็ไม่รู้ใครเซอร์ไพรส์ใครแหละ
เนี่ยค่ะก็กำลังทำกิจกรรมกับเด็กๆอยู่แล้วน้องอายกมลเนตรก็หอบเค้กมาเซอร์ไพรส์คุณเด่นคุณนะคะอุ้ยตายละแต่งตัวได้เท่มากๆเลยกล้ามก็ยังคงแน่นเหมือนเดิมนะคะนี่แล้วก็มีเพื่อนพ้องในวงการนะคะที่ไปร่วมกิจกรรมกัน
โอ้โห นะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะ งานวันเกิดหนุ่มเด่นคุณก็มีภาพน่ารักน่ารักของคู่จิ้นคู่นี้
มี
โอ้ยเดี๋ยวต้องไปสืบดูนะว่าเขาไปจิ้นกันได้ยังไงอ่ะ
ตายละดูสิเอามีดจิ้มหน้ากันเลยนะ แต่ว่าด้วยความน่ารักหยอกเอิญดูสิภาพนี้
เดี๋ยวค่ะ อันนี้ไม่ได้โฟกัสที่อายเลยนะคะ
เหรอคะ
โฟกัสที่แผงอกที่โอ้โหชัดมาก
ใจเย็นค่ะน้องทิพย์ค่ะของน้องอายเขาลูกเขาเป็นคู่จิ้นกันแล้วก็สวีทแฟนคลับสักนิดนึง
นะคะ แต่เห็นว่าหนุ่มเด่นคุณโอ้โหกล้ามแน่นกล้ามปูขนาดนี้แต่ทำไมอายโอ้โหยิ่งมีละครยิ่งมีผลงานให้แฟนๆติดตามทำไมผอมลงไปขนาดนี้ค่ะพี่แนส
ฮะ ค่ะ ค่ะคือคนนึงอยากล่ำบึกแต่ว่าสาวของเราเนี่ยค่ะสาวอายปรากฏว่านักข่าวก็ทักว่าทำไมเธอผอมผอมผอมลงทุกวันยิ่งงานแน่นยิ่งผอมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะน้องอายหนูเป็นไทรอยด์ป่ะลูก
อ้าวไปบอกว่า
น้องก็เลยตอบว่า
อายเป็นไทรอยด์หรือเปล่าเพราะว่าผอมขนาดนี้อายบอกว่าไม่ได้เป็นค่ะล่าสุดนี้ไปตรวจสุขภาพมาแล้วตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่าเอ้ยหรือจะป่วยเป็นอะไรหรือเปล่าเพราะว่าชีวิตเนี่ยใช้ปกติเลยนะแต่ทำไมน้ำหนักไม่ขึ้นเลยแต่ว่าไปตรวจนี่ก็สบายหายห่วงได้นะคะคุณหมอบอกว่า
ค่ะ ค่ะ อืม
สุขภาพแข็งแรงดีไม่มีอะไรแต่ว่าช่วงนี้หลายๆคนไปทักน้องอายขนาดนี้เขาก็เลยพยายามปั๊มให้ตัวเองเนี่ยดูสุขภาพดีมากขึ้นด้วยการไปออกกำลังกายอย่างเมื่อกี้นี้เห็นว่ามีเล่นโยคะตอนแรกเจ้าตัวบอกว่าอุ้ยแรกๆเนี่ยไม่กล้าเล่นเลยค่ะเพราะว่า
ค่ะ
มีความเข้าใจว่าเฮ้ยเราผอมอยู่แล้วอะยิ่งไปออกกำลังกายยิ่งทำให้เราดูผอมลงไปหรือเปล่าแต่ว่าพอไปศึกษามากขึ้นแน่นอนนะคะความเข้าใจที่ถูกต้องก็คือการที่ออกกำลังกายเนี่ยไม่ได้ทำให้ผอมนะแต่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ย
ค่ะ
firm มากขึ้น
ใช่แล้วค่ะก็ยืนยันว่าสุขภาพดีไม่ได้เป็นไทรอยด์นะคะแฟนคลับไม่ต้องห่วงเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของระบบเผาผลาญที่น้องอาจจะเผาผลาญได้ดีตอนนี้ก็พยายามฟิตร่างกายแล้วนะคะใครเป็นแฟนคลับก็เดี๋ยวรอผลงานน้องอายกมลเนตรนะคะช่องสามของเรางานแน่นเชียว
นะคะ ค่ะ